รู้ไหมคะว่าถ้าบัตรประชาชนหายไม่ต้องไปแจ้งความแล้วค่ะ ไปที่ว่าการอำเภอนะคะ แล้วก็ทำบัตรใหม่ได้เลยค่ะ เสียค่าธรรมเนียมแค่ หนึ่งร้อย บาทนะคะ หลักฐานที่ต้องเอาไปก็คือ ใบขับขี่หรือพาสปอร์ตนะคะ บัตรที่มีรูปเรานะคะ แสดงหลักฐานว่าคือเราจริงๆ แค่นั้นเองค่ะ แม่อ้อทำบัตรประชาชนหายนะคะ วันนี้ก็เลยพาแม่ไปทำบัตรใหม่ที่ว่าการอำเภอค่ะ ตอนนี้แม่อ้อเข้าไปทำบัตรประชาชนใหม่นะคะ อ้อนั่งรออยู่ข้างนอกค่ะ เดี๋ยวแม่ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวมาคุยกันว่าเป็นไงบ้าง มาแล้วแม่ออกมาแล้ว <laughs> ใช้อะไรบ้างคะแม่ ใช้อันนี้ใช้บัตร อ่า
ใบขับขี่
ใบขับขี่
แล้วก็กรอกเอกสาร
กล่องเอกสาร นี่ ใช้อะไรอีกคะ
แค่นี้แหละ
เสียเงินเท่าไหร่
หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาทเอง ได้แล้วเรียบร้อยเอ๊
อ่า เรียบร้อย เสียเงินหนึ่งร้อยบาท
ดีมากเลยไม่ต้องแจ้งความเนาะ
ไม่ต้องแจ้งความนั่งนั่งรอได้แล้ว
เย่ อ่า ได้มาแล้วเรียบร้อยนะคะ บัตรใหม่ โอเค ขอบคุณค่ะ ไป ไปซื้อของกัน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ติดตามช่อง ไอแอมอ้อ ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย แอมบ๊ายบาย <laughs>